อ๋อสวัสดีครับครับสำหรับคลิปนี้ก็นำมาชมนะครับ โซนพระหายากนะครับ ตรงนี้เป็นพิมพ์ไกเซอร์นะครับคะแนนพันนะครับซึ่งจะ มีความกว้าง นะครับพื้นองค์พระจะใหญ่กว่าพิมพ์ธรรมดาครับเดี๋ยวผมให้ชมนะครับ ครับนี่พิมพ์พิมพ์ทั่วไป นะครับจะเห็นว่ามีขนาดที่แตกต่างกันเล็กน้อย ครับสำหรับใช้ทำพิมพ์คะแนน นะครับจะเห็นแตกต่างกันในความใหญ่นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมในรายละเอียดครับจากกล้อง สิบ เอ็กซ์ ด้านหน้าครับด้านหน้าสวยงามทีเดียว นะครับเป็นลักษณะเนื้อแกงปูนครับตรงนี้มีการล้างลักออก นะครับมีการล้างลักออกไปแล้วก็ด้านหลัง นะครับมีการล้างลักออกไป อ่านี่ก็ล้างกันเองนะครับ เดี๋ยวเราให้ชมเนื้อครับจากกล้อง สิบ เอ็กซ์ นะครับลองดูนะครับว่าเดี๋ยวเราค่อยตามด้วยกล้อง สามพัน เพื่อดูรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะครับ อ่านี่เราก็จะเห็นครับผมเห็นกลางพระอุระเลยครับพวกผงพวกผงพุทธคุณ นะครับลักษณะเนื้อนี่ค่อนข้างแข็งครับแข็งปูนนะครับ นะครับมีความสวยงามนะครับตามธรรมชาติครับบางจุดก็จะมีลักษณะการหลุดร่อนของมวลสาร นะครับ แต่จะเห็นครับไกลๆครับความลักษณะของเนื้อปูนนุ่มนะครับเนื้อปูนนุ่มๆนะสองเก้าเอ่อสามพัน เอ็กซ์ จะนุ่มกว่านี้อีกนะครับ นี่ครับด้านหลัง ซี เอ็กซ์ ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นคราบลักหรือว่าเป็น หยกแดงนะครับหรือไปเราเราไปดูในกล้องขยายกำลังสูงนะครับน่าจะเป็นลักนะครับลักแดงตรงนี้นะครับ ครับโอเคครับไปดูชมกล้องกันครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ ลักษณะเนื้อนี่ก็ออกไปทาง เนื้อสวยงามมากครับคล้ายๆเนื้อละเอียดคล้ายๆเนื้อพวกงาช้าง อย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อสักครู่นี้นะครับมีการลงรักแดงครับปิดทองร่องชาติไว้ในรักแดงยังอยู่คราบนี้ยังอยู่เลยครับอันนี้ติดแน่นนะครับ เอาออกไม่ได้ ถ้าเอาออกอาจจะเสียเนื้อพระต้องแซะเลยนะครับอันนี้ก็ล้างเรียบร้อยนะครับแต่เหลือให้เห็นไว้ ว่านะครับมีลักษณะของปิดทองร่องชาติชัดเจนนะครับก็เป็น สายวังนะครับสายวัง <coughs> คะแนนพันครับแล้วก็ <coughs> อันนี้จะมี แร่ธรรมชาตินะครับสีแดงแดงกวนอู นะครับอยู่ใกล้กับเหล็กไหลไพดำ นี่ครับประมาณนี้นะครับ ครับเหล็กไหลคนเหล็กไหลไฟดำแล้วก็แร่กวนอูนะครับแร่รัตนาสีฟ้านะครับ แร่ทอง ก็มีให้เห็นครับ อันนี้ก็ นะครับพวก คราบรักนะครับเนี่ยคราบรักยังติดไปผสมลงมาด้วยนะครับ ก็เลยทำให้เราดูยากนิดหนึ่งแต่นี่ไม่น่ายากนะครับเนี่ยจะมีคราบรักยังฝังตัวอยู่ที่ไม่ติดไม่แน่นไม่ไม่ไม่ออกเลยครับ อันนี้ทอง นะครับพระแพงซุ้มกอหรือว่ามวลสารนี่ครับพอเห็นได้ชัดเจน นี่ครับตรงนี้มีทั้งพระซุ้มกอเหล็กไหลนะครับอ่าเหล็กไหลไอ้ก็พระแพงซุ้มกอเนื้อมันปู นะครับ อ่าเราเห็นชัดแล้วตรงนี้นะครับมีคราบประหลอด เห็นไหมครับมีประหลอดด้วย เออประหลอดคราบประหลอดลักษณะนะครับแล้วก็ตรงนี้มีเหล็กไหลนะครับอ่าพระแพงซุ้มกอเนื้อมันปู เนี่ยอันนี้ก็ใช่ครับเนี่ยแร่ชาติสีแดงนะหยกกวนอู นะครับดูข้างบนนิดนึง ภาพนี้จะสังเกตว่าลักษณะความฉ่ำของเนื้อเนี่ย นะครับจะหายบางส่วนเนื่องเนื่องจากเจ้าของเก่าเนี่ยมีการล้าง ล้างด้วยกรดน้ำส้มนะครับ ก็เลยทำให้ ผิวส่วนบนถูกทำลายบางส่วนนะครับความฉ่ำความนวลของเนื้อเนี่ยหายไป นะครับต้องบอกว่าพระจริงๆถ้าไม่จำเป็นจริงก็อย่าเพิ่งล้างเลย นะครับถ้าล้างก็จะจะได้ประมาณนี้นะครับได้ประมาณนี้แต่ยังพอเห็นนะยังพอได้เห็นมวลสาร นะครับเจ้าของเร็วน่าจะ มุ่งเน้นดูดูที่เรื่องของมวลสารนะครับบางคนไม่มีกล้องอ่ะไม่มีกล้องขยายอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีไม่มีกล้องขยายกำลังสูงเงี้ยก็อาศัยกล้อง สิบ เอ็กซ์ เก้าสิบ เอ็กซ์ ดู อ่านี่ครับมีหยกแดงเมื่อกี้นี้นะอ่านี่ครับหยกแดง นะครับหยกแดงหยกแดงก็มีเยอะนะครับ คล้ายๆกันกับเอ่อ เอ่อสีคราบลักษณ์นะแต่ดูชัดเจนมันจะมีลักษณะความใสความนวลต่างแตกแตกต่างกัน นะครับ นี่อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์ใหญ่ไกเซอร์ นะก็เป็นพิมพ์คะแนนพันนะครับพิมพ์คะแนนพันด้วยองค์นี้ ด้านหลังครับ อ่านะครับด้านหลังจะมีเห็นเศษพวกเอ่อ เหล็กไหลเงินยวงเหล็กไหลไฟดำนี่ครับเหมือนกันนะมีแร่ธรรมชาตินะครับสีแดงกวนอู นะครับมีบ่อน้ำตาขนาดใหญ่เลยนะครับด้านนี้ ตรงนี้นะครับสวยงามมากนะครับ อ่าอันนี้ครับเหล็กไหล นะครับเหล็กไหลก้อนใหญ่เลยนะครับตรงนี้นะแล้วก็จะมีพวกพวกเอ่อ พวกเอ่อ คล้ายๆ พวกเอ่อเพราะมันเพราะว่าไม่มีไม่มีพิมพ์เผา นะครับปนอยู่ด้วยนะครับ แล้วอยู่เข้ากันนะครับสีดำอ่านี่ก็เป็นสีดำมีเหล็กไหลไหมครับพูดเหล็กไหลไฟดำ ถือว่าโซนกลุ่มสีดำนี่ไม่น้อยหน้าเลยนะครับอ่ารวมทั้งนี่ครับอ่าประหลอดนะครับพอเห็น นะครับประหลอดก็พอเห็น สวยงามครับองค์นี้ได้ครบถ้วนเลย นะครับได้หลักฐานหลายอย่างเลยหลังจากล้างแล้วนะครับอ่าอันนี้ตรงนี้สวยเลย นี่ก็เหล็กไหลครับ มีแถมมีประหลอดให้ด้วยนะครับประหลอดให้เห็นอยู่ นี่ครับเหล็กไหลไฟดำแล้วก็ประหลอดนี่เหมือนกันครับเหล็กไหลไฟดำประหลอด ที่เหลือก็จะเห็นพวกมาเม็ดสีส้มสีน้ำตาลนะครับซึ่งเป็นกลุ่มพระกำแพงซุ้มกอมีเม็ดนี้ชัดเจนมาก นะครับเม็ดนี้ชัดเจนมากครับนะครับ แร่ธรรมชาติหรือว่าหยกหยกกวนอูนะนะครับ เหล็กไหลไฟดำครับดอกแร่เห็นชัดเจนนะครับ โอ้องค์นี้องค์องค์ใหญ่นะ ดูเหมือนเอ่อดูเหมือนว่าที่จะจะจะกว้างนะจริงๆแล้วเล็กนิดเดียวขยับนิดเดียวถึงกล้องแล้วฮะ อ่านี่ก็พระกำแพงซุ้มกอนี่สีเหลืองอันนี้ผม ไม่แน่ใจอันนี้นะครับว่าไม่แน่ใจว่าเป็นเอ่อกลุ่ม หยกเหลืองหรือว่าเป็นเอ่อ เอ่อผ้าผ้าผ้าเศษผ้าไหม นะครับอย่างนี้ชัดเจนครับนะครับเป็น ผ้ากำแพงซุ้มกอนะครับ นี่ครับดูประหลอดด้านหลังก็มีเห็นเยอะเลยนะครับ เป็นละเอียดเล็กๆนะครับ นี่ก็ใช่ครับ มีทั้งประหลอดและคราบดินดำนะครับ นี่ครับตรงนี้ประหลอดเยอะจริงๆถ้าไม่ล้างจะเห็นประหลอดชัดกว่านี้เยอะเลยนะครับเนี่ย นี่ถูกล้างบางส่วนที่เหลือนี่คือฝังอยู่ในเนื้อแล้วนะครับอยู่ในเนื้อแล้วอยู่ในเนื้อก็พร้อมกับ ออยู่ใต้เนื้อ นะครับล้างไม่ออกแล้วนะครับผสมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะครับ ค่อนข้างจะแก่งนี่ก็เหล็กไหลครับ นะครับเหล็กไหลไพรดำดำจริงๆเลย นะครับ อ่าโอเคนะครับ ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราให้มาดูองค์สวยนะครับหน้าจอกันอีกครั้งหนึ่ง เอ่อพวกไต้หวันและฮ่องกงอ่าพวกไต้กลุ่มไต้หวันนะนักแสดงไต้หวันแล้วพวกเกาหลีอ่ะ นะเกาหลีเขานิยมมากและยิ่งองค์ใหญ่ยิ่งพิมพ์คะแนนคะแนนพันนี่เขาจะนิยมมาก นะครับแสวงหากันนะครับก็ ลองดูครับมีอยู่องค์เดียว นะครับมีอยู่องค์เดียวลองดูนะครับ สวยงามทีเดียวครับนี่ก็อันนี้ก็เพื่อนนะครับแบ่งปันแบบกับเพื่อนๆมานะครับเอามาให้แบ่งให้กันให้กันชมครับเป็นการ นะครับลองทดสอบในเรื่องของนะครับคุณเงินแร่ต่างๆนะครับโอเคนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับนะครับเดี๋ยวจะคลิปต่อไปจะทำนำภาพสวยๆมาให้ชมกันอีกนะครับขอบคุณครับ